สวัสดีครับ ผมน้ำไม้นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ออกทริปไม่ได้ออกตกปลานะครับ เพิ่งหายจากเป็นไข้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเนี่ยครับมารีวิวนะครับรอกนะครับ ไดว่า CR80 HSL นะครับ L นี่เป็นซ้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับเนี่ยข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มี เป็นใบ กับรอกนะครับ การดูรอกนะครับ แบบอะไรที่มันสึกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับใบรับประกันของไดว่านะครับ ก็มีแค่2อย่างนะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ ตัวรอกนี่ผมก็ใช้มาใน ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าดี สภาพก็สวยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวกด free spool ก็เป็นโครเมียมนะครับ ก็ถือว่าลื่นนะครับ ลื่นในระดับหนึ่งครับ อยู่ที่คนใช้นะครับ ก็บางคนเขาใช้ตีเก่งๆเขาก็จะปรับตรงนี้ เยอะหน่อยนะครับ บางคนที่เขาไม่ค่อยคล่องเขาก็จะปรับมาตรง ให้มันหน่วงสูงๆไว้นะครับ จะได้ตีฟู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกัน ปรับคอน spool นะครับ หมุนเข้าหมุนออกนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ตัว นะครับ เป็น เม็ดแม่เหล็กนะครับ spool ก็ไม่มีอะไรนะครับ ทั่วไปนะครับ มีแค่ลูกปืนลูกหนึ่งแล้วก็ข้างในด้วยนะครับ อันนี้ก็มีลูกปืนลูกหนึ่งนะครับ ผมใช้มาพักหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ย ตีดีนะครับ รอบ 7.5 ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ ข้างกล่องเขามีเขียนอะไรบ้างนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบนะครับ 7.51 นะครับ รอบรอกนะครับ รอบเฟืองนะครับ อันนี้น้ำหนักรอกอยู่ที่ 195 กรัมนะครับ เบรก 7 กิโลเลยนะครับ รับปลา 5 โล 4 โล สบายนะครับ 6-7 โลไหวครับ 8 โล 9 โลก็ไหวนะครับ อยู่ที่เราเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย แขนตัวนี้นะครับ แขนรอกนะครับ 75 เซนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ลูกปืน7+1นะครับโหลื่นลื่นหัวแตกเลยนะครับ ผม ใหม่ๆที่ผมใช้ไปก็ตีไปก็ ไม้สองไม้ก็ไม่ฟู่นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเราปรับ ตรงหน่วงแม่เหล็กเยอะๆนะครับ แล้วเราตีไป ต้านลมนิดๆมันจะฟู่นะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปทำไว้นะครับ ว่าตี กบยางกี่เมตร แล้วก็ตีกบกระโดดกี่เมตรนะครับ ยังไงก็ฝาก คลิปนี้ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ผม ไปลองตีดูนะครับว่า ได้กี่เมตรกี่เมตรกันนะครับ นี่ก็เป็น รอก ไดว่า CR80 นะครับ รอบ7นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับ หน่วงแม่เหล็กนะครับเนี่ยครับ เป็นมิลเป็นแม็กอะไรเนี่ยครับ วันนี้อันนี้ก็จะมาลองตีให้ดูนะครับ ว่าจะได้กี่เมตรนะครับเหยื่อใช้วันนี้ก็จะเป็นกบยางนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่าจะได้กี่เมตรครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราปรับนะครับ นะครับ ประมาณ10 เมตร20ประมาณ30 เมตรได้นะครับกบยางครับอันนี้อยู่ที่เราจะปรับนะครับว่าเราจะปรับหน่วง ยังไงนะครับเนี่ยครับ ก็ลื่นในระดับหนึ่งเลยนะครับ ประมาณ30 เมตรได้ครับ30-40นะครับอยู่ที่น้ำหนักของกบยางนะครับ ว่าจะหนัก เท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าสำหรับผม 30-20 เมตรนี่ก็พอดีเลยนะครับสำหรับตีกบยางนะครับ นะครับ เนี่ย เนี่ยสีม่วงครับประมาณ30 เมตรนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลอง กบกระโดดบ้างนะครับ ว่าจะได้ ไกลเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ มาลองดูนะครับ ลองดูนะ นะครับ นี่ก็เป็นกบไม่ใช่กบกระโดดนะครับนี่เป็นกบสายนะครับเดี๋ยวมาลองดูครับว่าจะได้กี่เมตรนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณ30 เมตร40 เมตรนะครับเป็นพวก กบสายนะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ ถือว่าไกลในระดับหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองดูอีกไม้นะครับ นี่ครับ ปล่อยได้ครับอยู่ที่เราปรับนะครับเราปรับ ให้มันไม่ลื่นมาก ถ้าเกิดคนที่เก่งๆแล้วก็ปรับลื่นก็จะตีไกลหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝาก กด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ